สวัสดีครับพี่น้องในพระคริสต์ในสารธรรมเขื่อน Kaem Ling และก็พี่น้องที่เข้ามาร่วมรับพระพรด้วยกัน พระคำให้ชีวิตวันนี้เป็นของวันอังคารที่ 26 มกราคม 2021 หัวข้อชีวิตที่จะก้าวไปข้างหน้าอย่างมีความหวัง ฮีบรูบทที่ 6 ข้อ 1 ถึงข้อ 12 ครับขอฟังพระวจนะของพระเจ้าจดจ่อจดจำทำความเข้าใจนะครับ ฮีบรูบทที่ 6 ข้อ 1 ถึงข้อ 12 ครับเพราะฉะนั้นขอให้เราผ่านหลักคำสอนเบื้องต้นเกี่ยวกับพระคริสต์ไปสู่ความเป็นผู้ใหญ่โดยไม่วางรากฐานซ้ำอีกคือเรื่องการกลับใจจากการประพฤติที่นำไปสู่ความตายและเรื่องความเชื่อในพระเจ้าและคำสอนเรื่องพิธีล้างชำระต่างๆการวางมือการเป็นขึ้นจากความตายและการลงโทษชั่วนิรันดร์ ถ้าพระเจ้าทรงอนุญาตเราก็จะได้เดินหน้าต่อไปเพราะว่าคนเหล่านั้นที่ได้รับความสว่างมาครั้งหนึ่งแล้วและได้ลิ้มรสของประทานจากสวรรค์ได้มีส่วนร่วมในพระวิญญาณบริสุทธิ์และได้ลิ้มรสความดีงามแห่งพระวจนะคำของพระเจ้าและฤทธิเดชแห่งยุคที่จะมาถึงนั้นแล้วยังหลงไปก็เหลือวิสัยที่จะนำพวกเขา มาสู่การกลับใจอีกได้เพราะพวกเขาเองได้ตรึงพระบุตรของพระเจ้าอีก และได้ประจานพระองค์ให้อับอายต่อสาธารณชน เพราะว่าพื้นดินที่ได้รับน้ำฝนอยู่เสมอและทำให้เกิดพืชผักอันเป็นประโยชน์แก่คนที่เพาะปลูกก็ได้รับพระพรจากพระเจ้าแต่ถ้าพื้นดินนั้นผลิตต้นหนามใหญ่และหนามย่อยมันก็ไร้ค่าจนเกือบจะถูกแช่งสาป และในที่สุดก็จะถูกเผาไฟ แต่ท่านที่รักทั้งหลายแม้พวกเราจะพูดอย่างนั้นเราก็เชื่อแน่ว่าในกรณีของพวกท่านนั้นมีสิ่งที่ดีกว่านั้น ก็คือสิ่งที่เกี่ยวกับความรอดเพราะว่าพระเจ้าไม่ทรงอธรรมที่จะทรงลืมการงานของพวกท่านและความรักที่พวกท่านแสดงต่อพระนามของพระองค์คือการปฏิบัติพวกธรรมิกชนนั้น ดังที่พวกท่านยังปฏิบัติอยู่ และเราปรารถนาให้ท่านแต่ละคนแสดงความกระตือรือร้นอย่างเดียวกันจนถึงที่สุดเพื่อจะพบความสำเร็จตามที่หวังไว้เพื่อไม่ให้พวกท่านเป็นคนเฉื่อยช้าแต่ให้เลียนแบบคนเหล่านั้นที่โดยทางความเชื่อและความอดทนจึงได้รับสิ่งที่ทรงสัญญาไว้นั้นเป็นมรดกครับ พี่น้องครับพระคำให้ชีวิตวันนี้นั้นผู้เขียนปรารถนาอย่างยิ่งครับจะหนุนใจคริสเตียนชาวยิวให้กระตือรือร้นขึ้นแสวงหาพระเจ้าและในสายตาของท่านพวกเขาก็ยังเป็นคนที่มีความหวังในพระเจ้าวันนี้มี3ประการครับประการแรกหลักธรรมที่เราไม่จำเป็นต้องพูดถึงอีกนะครับอยู่ในข้อ1ถึงข้อ3ครับและก็ประการที่2ลักษณะของคนที่หลงจากพระเจ้าไป ข้อ 4 ถึงข้อ 9 และประการที่ 3 แต่ท่านไม่ใช่คนสิ้นหวังจงกระตือรือร้นขึ้นข้อ 9 ถึง 12 ครับ หัวข้อของ ครั้งที่แล้วนะครับก็คือใจปรารถนาเห็นคริสเตียนเป็นผู้ใหญ่ในพระคริสต์ฮีบรูบทที่ 5 ข้อ 11 ถึงข้อ 14 ครับพี่น้องครับท่านนั้นต้องการให้คนคริสเตียนยิวจริงจังในความเชื่อและความรอดแต่พวกเขาไม่จริงจังนักท่านจึงเตือนพวกเขาว่าพวกเขาเรียนรู้ช้าและชีวิตก็เปลี่ยนแปลงช้าหัวข้อวันนี้จึงก้าวต่อไปว่าชีวิตที่จะก้าวไปข้างหน้าอย่างมีหวังฮีบรูบทที่ 6 ข้อ 1 ถึงข้อ 12 นะครับ ประการแรกครับหลักธรรมที่เราจะไม่จำเป็นต้องพูดถึงอีก ท่านจึงไม่พูดถึงหลัก หรือรากฐานเบื้องต้นเกี่ยวกับความรอดในพระเยซูคริสต์อีกเพื่อจะไม่ไปสู่ความเป็น เพื่อจะได้ไปสู่ความเป็นผู้ใหญ่ในความเชื่อรากฐานนั้นก็คือเรื่องการกลับใจจากการประพฤติที่นำไปสู่ความตายและเรื่องความเชื่อในพระเจ้าและคำสอนเรื่องพิธีล้างชำระต่างๆการวางมือการเป็นขึ้นจากความตายและการลงโทษชั่วนิรันดร์ซึ่งปกติเรามักจะสอนผู้เชื่อใหม่และคนที่จะรับบัพติศมาเพื่อย้ำการหันกลับจากบาปการรู้จักกับพระลักษณะของพระเจ้าและองค์พระเยซูคริสต์การพ้นโทษบาป นิรันดรการการได้รับชีวิตซึ่งนิรันดร์เรื่องเหล่านี้นะครับนะแม้คริสเตียนที่เชื่อแล้วเติบโตขึ้นแล้วสักพักหนึ่งก็ต้องย้อนนำมาสอนกันอีกครั้งครับแต่เนื่องจากท่านผู้เขียนพระธรรมฮีบรูนั้นเขียนเป็นลักษณะของจดหมายและเรื่องเหล่านี้ได้เคยกล่าวสอนไว้แล้วท่านจึงอยากก้าวไปยังเรื่องอื่นๆที่จะกล่าวถึงต่อไปนะครับดังนั้นถ้าพระเจ้าทรงอนุญาตก็จะได้ก้าวหน้าต่อไปไม่ได้หมายความว่าไม่ควรจะเอาเรื่องเหล่านี้มาสอนอีกหลังจากที่เราเชื่อวางใจในพระเจ้าหลายปีแล้วแต่การทบทวนก็เป็นสิ่งที่ดีครับพี่น้องครับลักษณะของคนที่หลงจากพระเจ้าไปในข้อ 4 ถึงข้อ 9 นั้นบอกว่าบางคนชีวิตไม่พัฒนาดีขึ้นยังคงทำบาปซ้ำๆและในที่สุดก็หลงไปจากทางของพระเจ้า ท่านจึงเปรียบชีวิตกับความสว่างและรสชาติอาหารครับเมื่อได้รับความสว่างและได้ลิ้มรสของประทานจากสวรรค์ได้มีส่วนร่วมกับพระวิญญาณคือได้สัมผัสกับพระวิญญาณจนรู้สึกแตกต่างจากเดิมจากที่ไม่รู้จักกับพระเจ้าเลยรู้สึกตื่นเต้นและก็มีสันติสุขอ่านพระคำได้รู้สึกถึงรสชาติของความดีงามจากพระคำตอนนั้นและได้เห็นและได้กระทำการ ด้วยฤทธิเดชจากพระเจ้าแล้วถ้าเขายังหลงไปอีก ทำให้ถึงคิดถึงคริสเตียนที่พระเยซูคริสต์เจ้าตรัสครับว่ามัทธิวบทที่7ข้อ22 23บอกว่าในวันนั้นจะมีคนจำนวนมากร้องแก่เราว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าข้าพระองค์ได้เผยพระวจนะได้ขับผีออกได้ทำการแห่งฤทธานุภาพมากมายในพระนามของพระองค์ไม่ใช่หรือเมื่อนั้นองค์พระเยซูเจ้าบอกว่าเราจะกล่าวแก่พวกเขาว่าเราไม่เคยรู้จักพวกเจ้าเลยเจ้าผู้ทำความชั่วจงไปเสียให้พ้นหน้าเรา คือคนที่ทำความชั่วไปและก็รับใช้ไปพระเจ้าไม่ทรงรับรองพวกเขานะครับนะเพราะฉะนั้นเราต้องระมัดระวังและก็ใช้ชีวิตของเราให้ดีครับพี่น้องครับท่านได้เปรียบเทียบต่อไปครับว่าพวกนี้เหมือนพวกยิวที่ได้ตรึงและประจานพระบุตรให้อับอายอีกครั้งหนึ่งเขากลับทำบาปซ้ำแล้วซ้ำอีกเหมือนพื้นดินที่ได้รับน้ำฝนแล้วควรจะเกิดพืชผักที่มีประโยชน์ครับแต่กลับเกิดต้นหนามที่ไร้ค่าจนเจ้าของต้องเอาไปเผาไฟทิ้งเสียเพราะฉะนั้นผืนดินนั้นก็มีแต่ถูกสาปแช่งนี่คือคริสเตียนที่ทำบาปซ้ำแล้วซ้ำเล่าอาจเป็นคริสเตียนที่ไปนมัสการพระเจ้าทำกิจกรรมแต่ชีวิตไม่ได้เชื่อพระเจ้าครับแอบยังคงแอบทำบาปลับๆเสมอๆพี่น้องครับประการที่สองแต่ท่านไม่ใช่สิ้นหวังจงกระตือรือร้นขึ้นข้อ9ถึงข้อ12นะครับชีวิตคริสเตียนที่จมในบาปไม่เชื่อไม่ยำเกรงพระเจ้าและพระเยซูคริสต์เจ้าอย่างแท้จริงนั้นอาจเป็นพวกคริสตามครับต้องใช้คำนี้นะครับเป็นพวก เชื่อตามคนอื่นเท่านั้นเองหรือเชื่อจริงแต่บางคนก็ไม่พัฒนาปล่อยให้ความสงสัยความไม่เข้าใจ สะสมอยู่ในชีวิตของเขาเมื่อเกิดปัญหาชีวิตก็ไม่มั่นใจก็ไม่วางใจหรือเมื่อมีบาปมารุมเร้าจนเขาต้องทำตามตัณหาหรือเจอการทดลองที่เขาพลาดล้มลงไม่เห็นชีวิตดีเกิดขึ้นกับเขาสักที เวลามีปัญหาการเงินสุขภาพไม่ดีขึ้นนะ ก็เกิดการขาดความไว้วางใจทำให้เขาถอยห่างจากพระเจ้าแล้วก็หลงหายไปทำผิดบาป ไม่หันมาพึ่งพระเจ้าแต่เขาเลือกทำตามใจของตัวเองพี่น้องครับท่านผู้เขียนฮีบรูจึงกล่าวหนุนใจคริสเตียนยิวนะครับบอกว่ากรณีของท่านนั้นมีสิ่งที่ดีกว่าโดยพวกเขายังคงเชื่อวางใจในพระเยซูคริสต์แม้บางครั้งมีชีวิตที่ผิดพลาดทำบาปซ้ำๆแต่สภาพทั่วไปยังคงดีกว่าคนที่ไม่เชื่อพระเจ้าหรือยังดีกว่าตัวเขาเองก่อนที่จะมาเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์เจ้าพวกเขายังคงทำการปฏิบัติพี่น้องและพระเจ้าด้วยความรักยังคงพยายามรักษาชีวิตไปนมัสการร่วมกลุ่มอธิษฐานรักษาการเฝ้าเดี่ยวร่วมรับใช้ร่วมการประกาศแต่ทำบ้างละเลยบ้างซึ่งจะเห็นว่าหากชีวิตพึ่งการดีของเราเองเราจะไม่มีทางรอดเลยสักคนเดียวแต่เพราะเราพึ่งองค์พระเยซูคริสต์ยึดมั่นพระองค์ไว้เราอาจไม่เข้มแข็งเท่าคนอื่นก็ตามนะครับนะดังนั้นท่านผู้เขียนพระธรรมฮีบรูจึงเชิญชวนพวกเขาและก็คุณและก็ผมให้กระตือรือร้น เช่นคนที่เข้มแข็งอย่างสุดกำลังเพื่อจะพบความสำเร็จตามที่หวังไว้คือเชื่อและวางใจในพระเจ้าอย่างมั่นคงเป็นผู้ใหญ่ในความเชื่อเป็นพระพรไม่เฉื่อยช้า แต่ใส่ใจเติบโตมีชีวิตที่ดีให้พระเจ้าสำคัญกว่าตนเองจนเราเป็นคนที่มีความเชื่อและความอดทนในชีวิตจนบรรลุผลดีเราก็จะได้รับสิ่งที่ทรงสัญญาไว้เป็นมรดกครับซึ่งจะเป็นความสำเร็จตามที่ท่านอุตส่าห์ติดตามพระเจ้าไว้เป็นความหวังที่ท่านมีนั่นเองพี่น้องครับผมจึงมี2คำถามพระคำให้ชีวิตวันอังคารที่ 26 มกราคม 2021 ครับหัวข้อ ชีวิตที่จะก้าวไปข้างหน้าอย่างมีความหวังฮีบรูบทที่ 6 ข้อ 1 ถึง 12 ประการแรกครับคำถามแรกขอท่านประเมินตัวเองอย่างตรงไปตรงมาที่สุดไม่ต้องเอาไปเปรียบเทียบกับคนอื่นนะครับประการแรกท่านรู้จักและรักพระเยซูจนสุดจิตสุดใจเพียงไร คำถามที่2ท่านปรารถนาจะเชื่อฟังทำตามคำสอนไม่ยอมทำบาปจนสุดกำลังขนาดไหน ประการที่3ครับท่านยินดีรับใช้และรักคนอื่นมากเพียงไร ประการที่4ครับท่านร้อนใจต่อคนที่ไม่รู้จักพระเยซูมากเพียงไร ใน4ประการนี้ท่านคิดนะครับแล้วลองสรุปออกมาครับว่าแท้จริงแล้วท่านเชื่อพระเยซูเป็นพระเจ้าพระผู้ช่วยให้รอดไหม การปฏิบัติของท่านต่อ4คำถามนี้แหละครับจะบอกท่านได้ว่าท่านนั้นเชื่อวางใจในองค์พระเยซูคริสต์เจ้าหรือไม่เชื่อวางใจในองค์พระเยซูคริสต์เจ้านะครับคำถามที่2ครับปัจจุบันนี้ท่านพร้อมพัฒนาชีวิตของท่านอย่างกระตือรือร้นจนสุดกำลังของท่านหรือไม่ก็ไม่ต้องเอาไปเปรียบกับคนอื่นอีกนะครับมีด้านใดที่ท่านเฉื่อยช้าและด้านใดที่ท่านเชื่อและอดทนฝึกตนต่อไปพี่น้องครับบางครั้งเราก็ตือรือร้นออกไปทำกิจกรรมแต่ไม่ค่อยชอบอ่านพระคัมภีร์ไม่ค่อยชอบฟังเทศนาไม่ค่อยชอบคำสอนฟังนานๆก็รู้สึกเบื่อเหนื่อยแต่ชอบจัดการโน้นจัดการนี้ทำกิจกรรมที่ดีๆบางคนไม่เหมือนกันครับเราแตกต่างกันสิ่งต่างๆเหล่านี้ล้วนเป็นพระพรได้ที่จะช่วยให้เราเติบโตขึ้นในทางของพระเจ้าแต่อย่าลืมครับการอ่านพระคำของพระเจ้าสม่ำเสมอทุกวันนั้นเป็นหัวใจสำคัญอธิษฐานขอกำลังจากพระเจ้าเสมอๆนะครับเพราะ ท่านฮีบรูท่านผู้เขียนฮีบรูบอกว่ากรณีของท่านยังดีกว่าคนอื่น ที่เขาไม่ได้รู้จักพระเจ้าและไม่เชื่อวางใจพระเจ้านะครับยึดความเชื่อนี้ไว้ให้มั่นคงครับจงกระตือรือร้นขึ้นเสมอๆละทิ้งความบาปอย่าทำบาปไปรับใช้พระเจ้าไปแล้วก็เพลินไม่กลัวพระเจ้านะครับอันนี้ท่านจะพินาศและก็ไม่เกิดผลดีแน่ๆขอพระเจ้าช่วยเราครับพี่น้องครับเราอธิษฐานด้วยกันโอ้พระบิดาเราขอบพระคุณพระองค์ท่านฮีบรูพูดตรงไปตรงมายืนยันถึงความเชื่อของเรานั้นเป็นประสิทธิผลมากมายเมื่อเรายอมให้พระเจ้าทรงใช้เราและยอมให้เราเดินตามพระองค์เจ้าขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าทรงรักและมีพระทัยเมตตาขอพระเจ้าช่วยพวกเราละทิ้งบาปจากชีวิตของเราให้เรายำเกรงพระเจ้าและก็ ทุ่มเทชีวิตสุดกำลังแม้บางครั้งเราอาจจะไม่ เข้มแข็งเหมือนอย่างคนที่เข้มแข็งเช่นเราทำบ้างลืมทำบ้างไม่ได้ทำบ้างมีเรื่องโน้นเรื่องนี้บ้างแต่อย่าท้อใจยังเริ่มต้นใหม่ทำดีที่สุดสุดกำลังของเราและพัฒนาตัวเองขึ้นเรื่อยๆวันหนึ่งเราจะกลายเป็นพระพรได้อย่างมากมายครับขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพระพรให้เราเป็นอย่างนั้นที่จะเติบโตขึ้นในทางของพระองค์ละทิ้งบาปแล้วเดินตามพระเจ้าเสมอทูลขอในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนพี่น้องครับ ท่านฮีบรูไม่เคยท้อใจที่จะเห็นพวกเราเติบโตผมเชื่อว่าพระเจ้าดีกว่าท่านฮีบรูที่เขียนพระธรรมฮีบรูอีกครับเชื่อมั่นและก็ปรารถนาจะเห็นพวกเราเติบโตขึ้นในทางของพระเจ้ามาช่วยกันพัฒนาชีวิตของเรานะครับขอพระเจ้าอวยพรท่านสวัสดีครับ